ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ เรามาพูดถึงใน ส่วนของเหรียญ เหรียญหน้าโล่นะครับ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเหรียญหน้าวัว ของหลวงปู่สุขธรรมโชโต ออกในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับผม เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มีความนิยม แล้วก็มีการทำ ของเลียนแบบนะครับของปลอมออกมา ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ มีการปลอมนะครับหลายฝีมือ นะครับหลายฝีมือหลายแบบนะครับ หลายโรงงาน นะครับ ซึ่งวันนี้กับผมก็จะมา ชี้จุดตำหนิเหมือนเดิมนะครับ จุดตำหนิคร่าวๆนะครับ พอที่จะสังเกตได้บ้าง ว่าเราจะพอแยกแยะอย่างไรนะครับ ถึงเราจะทราบ ได้ถึง เหรียญว่าเป็น เหรียญแท้หรือว่าเหรียญที่เขาทำเลียนแบบออกมานะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญ ลักษณะหลวงปู่สุขนั่ง นั่งเต็มองค์นะครับ เป็นเหรียญ อยู่ในลักษณะเหรียญหน้าโล่นะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ หลัก ใหญ่ใจความสำคัญนะครับที่เราควรที่จะดูก่อนก็คือ ผิวพรรณวรรณะนะครับ พระสร้างในปีหนึ่งกว่านะครับ เราควรที่จะดูว่าผิวเนี่ยมันแห้ง มันเก่ามัน ได้อายุหรือไม่นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เป็นพระที่ว่าผิว ผิวดั้งเดิมนะครับ สภาพสวยสภาพแชมป์นะครับ แล้ว ดูให้ดูความคมชัดนะครับ ผ้าแท้นะครับ เราดูแค่ตรงนี้ครับ เส้นเสี้ยนนะครับ รุ่นนี้ครับจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งทั่วทั่วเหรียญเลยนะครับ เส้นเสี้ยน นะครับ ขีดไปขีดมานะครับ เนี่ยครับ เส้นเสี้ยนเนี่ยเต็มนะครับ เต็มทั่วเหรียญนะครับทั้งหมด แล้วก็ในส่วนของ ของเกศานะครับ ของผมหลวงปู่นี่ก็จะมี การ แกะบล็อกนะครับ เป็นเส้นๆ เป็นหลุมๆให้เราได้ สังเกตชัดเจนนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของด้านหน้าของเหรียญที่แท้นะครับผม ครับผมและ ภาพที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่นี้นะครับ ก็คือภาพ ในส่วนของด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญก็จะเขียนว่าวัดโพไซทองนะครับ ลักษณะเบสิกก็จะ มีเส้นขนแมวนะครับตรงนี้ แล้วก็ จะมีการปิ้นของห่วงที่ชัดเจนนะครับผม แต่ว่าจุดที่สำคัญของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ของเก๊เนี่ยมันทำ มันถอดพิมพ์นะครับได้ใกล้เคียงได้เหมือนนะครับแต่จุดที่ผมจะใช้สังเกตหลักๆเลยนะครับ ก็คือ คีบตรงเนี้ยครับคีบข้างซ้ายนะครับ นี่ครับ ไอ้ตรงเนี้ยครับ ดูไว้เป็นสำคัญเลยนะครับผมจะสังเกตตรงนี้ คือของแท้เนี่ยครับมันจะปิ้น จะปิ้นออกมาเยอะนะครับแล้วก็จะเด่นชัดนะครับเนี่ยตามคีบพวกเนี้ยครับ ตามคีบพวกเนี้ย ของแท้นี่เขาจะ ปิ้นออกมาชัดเจนกว่า ของเก๊นะครับ และเดี๋ยวจะเปิดของของเลียนแบบของเก๊ให้ดูบ้างครับผม อันนี้คืองานเก๊นะครับงานเลียนแบบ ลักษณะของของปลอมนะครับเขาทำมาได้ ได้มีความเบลอนะครับไม่มีความคมชัดนะครับ อย่างเช่นดูดูตรง เส้นผมเส้นเกศาหลวงปู่นะครับ จะมีความ ตื้นนะครับจะมองไม่เห็นเป็นเส้นเกศาหลวงปู่นะครับอันนี้คืองานเก๊ ที่เราสามารถแยกแยะได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ห่วงนี้ ลักษณะนะครับจะมีการพับนะครับการ การปิ้นที่ไม่เป็นธรรมชาติเขาเรียกว่าห่วง หูห่วงเน่านะครับเกิดจากการถอดถอดพิมพ์นะครับ เมื่อถอดออกมาแล้วนะครับพระก็จะ ไม่คมชัดนะครับก็จะติดบ้างไม่ติดบ้างครับอย่างดูที่แขนนะครับดูที่หัวดูที่ ตามริ้วจีวรนะครับลวดลายก็จะไม่ชัดเจนดูอย่างเช่น อขอบล่างก็จะตกล่อง เนื้อไม่เต็มนะครับคือคือเกิดจากการถอดพิมพ์ นะครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนด้านหน้าของของปลอมนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือจุดจ่ายตังคืออยู่ตรงนี้ครับ สังเกตดูตรงนี้ให้ดีนะครับเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าพลิกมาแล้วนี่ ไม่ปิ้นนะครับ มาเสมอเรียบแบบนี้นะครับคือเป็นพระเก๊ทันทีนะครับให้วางทันทีเพราะว่า ไม่มีการปิ้นของ ของสันนะครับด้านนี้ด้วยครับด้านนี้ก็ ไม่มีการปิ้นนะครับแล้วตัวยันก็จะเพี้ยนนะครับตัวยันก็จะ ออกเถอะทะนะครับไม่มีความคมชัดนะครับผม นะครับเส้นขนแมว ก็ถึงเขาพยายามทำได้ก็จะไม่ชัดนะครับตัวหนังสือก็จะเบลอไม่เป็นแท่งนะครับขอบด้านข้างก็จะ เล็กบ้างใหญ่บ้างไม่เท่ากันนี่คือเบสิกของของเหรียญเก๊นะครับแล้วผิวก็จะ ออกแปลกๆนะครับนี่ คือหลักการพิจารณาแล้วก็หูห่วงนะครับ เวลาการปิ้นก็จะไม่เป็นธรรมชาตินะครับก็จะเหมือนลักษณะการจงใจ ทำให้ปิ้นออกมานะครับ นี่ก็เป็นการพิจารณาเบื้องต้นนะครับของ การดูเหรียญหน้าโล่หรือว่าเหรียญหน้าวัวของหลวงปู่สุขธรรมโชโตนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ